อาตมาภาพ พระประหลัดสุขโชติกโร เจ้าวาดวัดท้าวอู่ทองตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ขอนำเสนอวัดท้าวอู่ทองเป็นวัดกษัตริย์สร้างสมัยพระเจ้าอู่ทองพระราชทานทรัพย์มาให้สร้าง พร้อมได้สองตายายเป็นผู้ริเริ่มในการก่อสร้างวัดท้าวอู่ทองมาตั้งแต่บัดนั้นถึงบัดนี้669 ปี ในโครงการนี้ได้รับ แรงศรัทธาจากชาวบ้าน จากชาววัดองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างดีสอปต.ก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีและโรงเรียนวัดท้าวอู่ทองผอ.คณะคุณครูก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ดูแลวัดท้าวอู่ทองโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนของวัดชื่อว่าโรงเรียนวัดท้าวอู่ทองเพราะฉะนั้นจึงได้การอุปการะอุปถัมภ์จากญาติโยมและประชาชนและ หน่วยงานข้าราชการทุกหน่วยงานพร้อมใจกันพัฒนาวัดท้าวอู่ทองกัน
นายสมจิตพันเพชรกำนันตำบลโคกไม้ลาย อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วัดประชารัฐสร้างสุขนะครับเราเห็นแล้วว่าวัดเราเนี่ยปกติแล้วสะอาดอยู่ประจำนะครับที่นี่นะครับความสะอาดอย่างห้องน้ำห้องท่าก็สะอาดสะอาดมากครับหลวงพ่อก็ดูแลดี มีญาติโยมก็ได้มาช่วยกันเรื่องทำความสะอาดเมื่อกวาดวัดเนี่ยแล้วส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยอย่างพวกผมพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มาดูแลเรื่องความสะอาดอีกทีหนึ่งแล้วก็มาช่วยกันเรื่องทางวัดอีกทีหนึ่งหลวงพ่อขาดเหลืออะไรเราก็มาช่วยท่าน
มีประโยชน์มากเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดการต่างๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่ เข้ามาใช้ของอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างเลยครับ ได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่า หนึ่งความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยการยืมของของวัดเนี่ยท่านก็ต้อง มีกำหนด เอาไป มีกำหนดเอาส่งคืนโดยที่ว่าทำความสะอาดฝึกนิสัยชุมชนให้รู้จักการมีส่วนร่วมอยู่ด้วยกันนะครับ
เราก็ดีใจนะครับที่วัดเราได้ มาเป็นวัดประชารัฐสร้างสุขกับให้พี่น้องเนี่ยครับเพราะเนี่ยอย่างโรงเรียนวัดท้าวอู่ทองอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเขาก็มาละครูเขาจะพาเด็กมาที่นี่มาเดิน ไหว้พระเดินจงกรมรอบโบสถ์วันพระมั่งหรือวันกิจกรรมแล้วแต่เด็กนักเรียนจะเข้ากิจกรรมตรงนั้นก็จะมาที่นี่แล้วหลวงพ่อท่านก็จะมาเทศให้ฟัง เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับก็มาที่นี่อยู่ตลอดนะครับ
ผมก็ฝากวัดอื่นถ้าพร้อมนะครับควรจะดำเนินการดูแล้วมันดีมากเลยครับ ตั้งแต่ญาติโยมก้าวเข้ามาที่วัดเนี่ย จะมองเห็นเลยความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกำจัดขยะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นไม้อะไรต่ออะไรมันจะดูเรียบร้อยไปหมดการจอดรถจอดลาผมดูแล้วดีมากเลยครับ
เมื่อมีโครงการนี้เข้ามาคือโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ไม่ได้สร้างสุขเฉพาะในวัด สร้างสุขให้แก่ประชาชน มีความสามัคคีปองดองกันระหว่างหน่วยรัฐหน่วยราชการก็มาช่วยเหลือกัน อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน ก็มาช่วยกันพร้อมด้วยชาวบ้านชาววัด ที่อยู่รอบวัดมีโอกาสได้เข้ามา พัฒนาวัดดูแลวัด ช่วยกันทำความสะอาดเสนาสนะ ภายในวัดเห็นแล้วเป็นที่น่าดีใจและก็ชื่นใจ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเข้ามา อาตมาภาพก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีระหว่างวัดระหว่างประชาชนระหว่างตำบล หมู่บ้านก็จะมีความสามัคคีกันเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกุศลความสุขถึงแก่ประชาชน ญาติโยมทั้งหลาย วัดประชารัฐสร้างสุขให้สำเร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดีก็ขออนุโมทนาบุญกุศลตรงนี้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกประการเทอญเจริญพร